สวัสดีที่ประชุมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นเลย MC ของเราน่ารักไหมคะสองคน น่ารักนะคะ ก็เรามาในธีมของความสดใสนะคะ ก็เลยอยากให้น้องๆสองคนซาร่ากับเปรมได้มาช่วยที่ประชุมชุ่มชื่นหัวใจกันก่อนที่เราจะเริ่มรายการฟื้นฟูในวันนี้นะคะ ไหนวันนี้มีใครที่รู้สึกเหนื่อยบ้างไหมคะ ยกมือเหนื่อย แล้วมีใครที่ กลับบ้านไปก่อนใช่ไหมคะส่วนใหญ่กลับบ้านไปก่อนแล้วเพิ่งเดินทางกลับมาเนาะบางคนอาจจะขับรถเหนื่อยหรือว่าทำงานเหนื่อยสะสมมาจากทั้งสัปดาห์นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเลยค่ะวันนี้ใครที่เหนื่อยไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจนะคะพระเยซูบอกกับเราว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักอยากเชิญชวนที่ประชุมเข้ามาหยุดพักแล้วก็เปิดใจเริ่มต้นใหม่กับพระเยซูกับพระเจ้าของเรานะคะวันนี้เราจะรับพลังใหม่ความสดใสจากความรักของพระเจ้าของเรานะคะขอที่ประชุมยืนขึ้นด้วยกันค่ะ เพลงนี้อาจจะไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่แต่ว่าปรบมือไปด้วยกันได้นะคะ เธอคงจะเคยผิดพลาดพลั้ง ล้มเหลวหมดหนทาง มีจุดด่างในหัวใจไม่กล้าเดินต่อไป มีใจดวงเดียวที่บอบช้ำยับเยินสักแค่ไหน แค่ลองเปิดใจและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พระเจ้าจะล้อมหัวใจ สิ่งที่เลวร้ายเพียงใด จะหายและดีกว่าที่เคยเป็น ลองเปิดใจสักครั้ง พระเยซูล้างความบาปแค่เพียงเราสารภาพให้พระองค์มาเติมในหัวใจ ให้เริ่มใหม่อีกครั้งเราจะร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เธอคงจะเคยผิดพลาดพลั้ง ล้มเหลวหมดหนทาง มีจุดด่างในหัวใจไม่กล้าเดินต่อไป มีใจด เดียวที่บอบช้ำยับเยินสักแค่ไหน แค่ลองเปิดใจและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พระเจ้าจะหลอมหัวใจ พระเจ้าจะล้อมหัวใจ สิ่งที่เลวร้ายเพียงใด จะหายและดีกว่าที่เคยเป็น ลองเปิดใจสักครั้ง พระเยซูล้างความบาปแค่เพียงเราสารภาพให้พระองค์มาเติมในหัวใจ ให้เริ่มใหม่อีกครั้ง พระเจ้าจะล้อมหัวใจ สิ่งที่เลวร้ายเพียงใด จะหายและดีกว่าที่เคยเป็น ลองเปิดใจสักครั้ง พระเยซูล้างความบาปแค่เพียงเราสารภาพให้พระองค์มาเติมในหัวใจ ให้เริ่มใหม่อีกครั้ง ค่ะ เวลานี้นะคะอยากขอให้ที่ประชุมทุกคนเราเปิดใจของเราให้พระเจ้าเข้ามาค้นหาเราให้พระเจ้าฉุดเราขึ้นจากหลุมลึกของความเหน็ดเหนื่อยความท้อแท้ใจและเราให้เราที่จะอนุญาตให้พระเจ้าจะเทกำลังเทความเข้มแข็งและการฟื้นฟูลงมาเหนือชีวิตของเราณที่นี่ร่วมกันนะคะ เราปรบมือไปด้วยกันค่ะ
โปรดฟังเสียงเรา เราทูลขอ เรากระหายพระองค์โปรดทรงสัมผัส โปรดอยู่ท่ามกลางเรา เราต้องการพระองค์ ขอพระองค์มา เทการฟื้นฟู เราต้องการคืนไปบนคืนแห่งพระสิริมีชีวิตสถิตในพระคุณ ตื่นใจเราองค์ทรงฤทธาให้โชติช่วงดังเปลวไฟ เราอยากให้พระองค์เยี่ยมเยียนพวกเรานมัสการต่อหน้าพระองค์พระเยซูขอการฟื้นฟูเทมาณที่นี้
เราร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
โปรดฟังเสียงเรา เราทูลขอ เรากระหายพระองค์โปรดทรงสัมผัส โปรดอยู่ท่ามกลางเรา เราต้องการพระองค์ ขอพระองค์มา เทการฟื้นฟู เราต้องการเคลื่อนไปบนคลื่นแห่งพระสิริมีชีวิตสถิตในพระคุณฟื้นใจเราองค์ทรงฤทธาโชติช่วงดังเปลวไฟ เราอยากให้พระองค์เยี่ยมเยียนพวกเรานมัสการต่อหน้าพระองค์พระเยซูขอการฟื้นฟูเทมาณที่นี้ เทมาณที่นี้
เทมา
เทมาณที่นี้ ให้คุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา มาร้องเพลงมาเขียนเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง
เรามาเต้นรำ
มาเต้นรำมาร้องรำเป็นเพลงชื่นบานเพราะเรารักเราขอบคุณ องค์พระเจ้า ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรัก เทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา
วันนี้เราเข้ามาที่นี่มารับพระพรมารับกำลังใหม่จากพระเจ้าขอพระองค์ทรงเทพระพรของพระองค์ลงมาขอที่หัวใจเราจะชุ่มชื้นและได้รับการฟื้นฟูจากพระองค์พระเจ้าค่ะ
ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา
เชิญที่ประชุมนั่งลงได้ค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราทุกๆคน พระเจ้าวันนี้เราทุกคนเข้ามาด้วยหัวใจที่ต้องการพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอที่พระองค์จะทรงประทานมากยิ่งกว่าการซ่อมแซม มากยิ่งกว่าการฟื้นฟูหรือว่าการรักษาแต่ขอพระองค์จะทรงสร้างพวกเราใหม่สร้างใจของเราใหม่ ที่หลังจากวันนี้เมื่อเราได้เข้ามาฟื้นฟูได้มารับฟังพระคำจากพระองค์และเราจะกลับออกไปด้วยหัวใจที่ไม่เหมือนเดิมแต่เราจะมีจิตวิญญาณ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนอยู่ในหัวใจของเราในชีวิตของเราทุกๆวัน ขอทรงสถิตอยู่ใน ทุกๆวินาทีทุกๆลมหายใจของชีวิตของเรา พระเจ้าเราต้องการพระองค์แล้วก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราต้องการมากไปกว่าการได้ใกล้ชิดพระองค์ เราอยากที่จะ สนิทกับพระองค์มากขึ้นอีกพระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาเรา นำเราให้รู้จักพระองค์มากขึ้น พระวิญญาณเมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิดใกล้หัวใจของพระ บิดา และนี่คือ
นี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม
และนี่คือเสียงเพลง
และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิ
และนี่คือเสียงคร่ำครวญของเรา
ม และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา ให้เรายกเสียงของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม
และ
นี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม ขอพระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเรา ขอ องค์พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระองค์ พระวิญญาณ มีเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชี้ ไกลหัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิมให้เรายกเสียง ขอพระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเรา ขอ องค์พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระองค์ ขอพระ วิญญาณเทลงมา เจิมเราด้วยฤทธาขอความรักของพระองค์เติมเต็มล้นในชีวิตเราขอพระวิญญาณเทลงมา และรักษาใจที่อ่อนล้าให้หายเหนื่อย ขอกำลัง ขอฤทธิ์เดช เติมเต็มล้นในชีวิตเรา องค์พระเจ้า สถิตอยู่ท่ามกลางเรา เมื่อเรานมัสการพระองค์ และเปิดใจ ให้พระวิญญาณครอบครองเจิมเรา ด้วยฤทธิ์อำนาจพระองค์ขอพระวิญญาณเทลงมา เจิมใจเราด้วยฤทธาขอความรักของพระองค์เติมเต็มล้นในชีวิตเราขอพระวิญญาณเทลงมา และรักษาใจที่อ่อนล้าให้หายเหนื่อย ขอกำลัง ขอฤทธิ์เดช ขอพระวิญญาณ ขอวิญญาณเทลงมา ขอความรักของพระองค์เติมเต็มล้นในชีวิตเราขอพระวิญญาณเทลงมา และรักษาใจที่อ่อนล้าให้หายเหนื่อย ขอกำลัง ขอฤทธิ์เดชให้เราขอด้วยกันวันนี้ให้เราลุกขึ้น และเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกัน ขอกำลัง ขอฤทธิ์เดช ให้หายเหนื่อย ให้หายเหนื่อย ข กำลัง ขอฤทธิ์เดช ขอฤทธิ์เดช เติมเต็มล้นในชีวิตเรา